ครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 กรกฎาคม 53 นะครับ โจทย์กำหนดให้ A B C D T เป็นจำนวนจริง ถ้า A เท่ากับเมทริกซ์ A B C D โดยที่ det A เท่ากับ T ไม่เท่ากับ 0 และ det ของ A บวก T กำลัง 2 A inverse เท่ากับ 0 อยู่ แล้วค่าของ det A ลบ T กำลัง 2 A inverse มีค่าเท่ากับเท่าใด โจทย์ถามหาตัวนี้ แต่โจทย์ให้ตัวบวกมา แล้วโจทย์ก็บอกมาว่า det A เท่ากับ T พี่แบงค์ว่าคงจะต้องใช้ det A แล้วก็ det A บวก T กำลัง 2 A inverse เนี่ยในการหาตัวนี้ออกมาแบงค์ค่อยๆเริ่มต้นจากการเตรียมข้อมูลแล้วกัน det A มีค่าเท่ากับ T มันก็เลยกลายเป็น det ของ A B C D มีค่าเท่ากับ T อยู่ หา det คือคูณทะแยงลง ลบคูณทะแยงขึ้น คูณทะแยงลงได้ AD คูณทะแยงขึ้นได้ BC ก็กลายเป็น AD ลบ BC กลายเป็นสมการที่ 1 ถัดมาถ้าพี่แบงค์อยากจะทำตัวนี้ พี่แบงค์ก็ต้องมี A inverse จริงๆ 2 อันเนี้ยก็ต้องทำเหมือนกันแหละ ยังไงก็ต้องหา A inverse ก่อน ยังจำได้ไหมครับ A inverse มีค่าเท่ากับของ 2 มิติของ2คูณ2คือ 1 ส่วน det A คูณอยู่กับ AD สลับที่ BC ใส่ลบ โอเคไหมครับ แต่เมื่อกี้เราบอกมาว่า det A มีค่าเท่ากับ T งั้นพี่แบงค์เอา T มาใส่ตัวนี้ได้เนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็น 1 ส่วน T คูณอยู่กับ D ลบ B ลบ C A โอเค พี่แบงค์มาทำต่อ ก็คือจากข้อมูลที่เขากำหนดมาให้ตัวนี้ ก่อนที่จะไปหาตัวโจทย์นะ งั้นก็ไปเรื่อยๆ ก็คือให้หา det ของ A A คือ A B C D บวกกับ t กำลังสองของ A inverse A inverse คือตัวนี้ถูกไหม ก็ 1 ส่วน t อันนี้คือ t กำลังสองของ 1 ส่วน t คูณกับ d ลบ b ลบ c a โอเคนะครับ พี่แบงค์เห็น t กำลังสองกับ t ตัวนี้ตัดกันเหลือกำลังหนึ่ง แล้วกระจายมันเข้าไปข้างใน ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น det ของ a b c d บวกกับ dt ลบ bt ลบ ct แล้วก็ at โอเคไหมครับ อันนี้ต้องเป็นเมทริกซ์นะ โอเค ถัดมาพี่แบงค์จับมันบวกกัน อย่าลืมนะเมื่อกี้มันเท่ากับ0อยู่ด้วยนะ ลืมไปเลย โอเค เดตของ ตัวนี้ถ้าบวกกันก็คือเอาตำแหน่งต่อตำแหน่งบวกกันถูกไหมครับ ก็กลายเป็น a บวก dt เอา b ลบ bt c ลบ ct แล้วก็ d บวก at มีค่าเท่ากับ0พี่แบงค์หาเดตโดยคูณทะแยงลงลบคูณทะแยงขึ้น คูณทะแยงลงก็กลายเป็น a บวก dt คูณอยู่กับ d บวก at ลบอยู่กับคูณทะแยงขึ้นก็คือ c ลบ ct คูณอยู่กับ b ลบ bt คูณไขว้เข้าไปคูณกระจายเข้าไป a คูณ d กลายเป็น ad a คูณ at ก็กลายเป็น a กำลัง 2t dt คูณ d ก็กลายเป็น d กำลัง 2t dt คูณ at กลายเป็น ad t กำลัง 2ลบกับตัวนี้พี่แบงค์ยังใส่วงเล็บอยู่นะ เอา c คูณ b ก็กลายเป็น cb c คูณ bt ก็กลายเป็นลบ cbt เอาลบ ct คูณ b ก็กลายเป็นลบ cbt เอาลบ ct คูณกับลบ bt กลายเป็นบวก cbt กำลังสอง โอเค ถ้าพี่แบงค์เปิดวงเล็บตัวนี้คือ ad บวก a กำลังสอง t บวก a กำลังสองd กำลังสอง t เขียนดีๆนะ d กำลังสอง t บวก a d t กำลังสองลบตัวนี้พี่แบงค์เขียนเป็น bc นะครับ จะได้ให้มันเรียงลำดับตัวอักษร แล้วก็ bct ตัวนี้ก็กลายเป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็บวก bct ลบกับ bct กำลังสอง ทีนี้พี่แบงค์มารวมพจน์ เอาตัวที่เป็นกำลังสองที่เป็น t กำลังสองขึ้นหน้า ก็เลยกลายเป็น a d t กำลังสอง ลบกับ b c t กำลังสอง หลังจากนั้นเอาตัวที่เป็น t ตามมา มันก็เลยกลายเป็นบวก a กำลังสอง t บวก d กำลังสอง t อ่าฮะ แล้วก็ ตัวนี้รวมกันก็กลายเป็น 2bc t ถูกไหมครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่ไม่มี t เกี่ยวข้อง ก็กลายเป็น ad ลบ bc โอเค ตัวนี้ถ้าพี่แบงค์ดึง t กำลังสองตัวร่วมออก ก็เลยกลายเป็น ad ลบ bc บวกกับอันนี้ดึง t ตัวร่วมออกก็กลายเป็น a กำลังสองบวก d กำลังสองบวก 2bc ตัวนี้ก็คือ ad ลบ bc แต่พี่แบงค์ว่า ad ลบ bc คุ้นๆกับอะไร ad ลบ bc มันคือ det มันคือตัว t ไงครับ เห็นไหมงั้นพี่แบงค์เอามาแทนค่าด้วย t เข้าไป ตัวนี้ด้วยนะ ตัวนี้ก็ ad ลบ bc งั้นมันก็กลายเป็น t คูณกับ t กำลังสองบวกกับ a กำลังสองบวก d กำลังสองบวก 2bc บวก 2bct แล้วก็บวกกับ t ใช่ไหมครับ พี่แบงค์เห็นมีทุกๆตัวมี t อยู่เลย พี่แบงค์เอา t หารตลอดได้ไหมก็ตัด t ทิ้ง ตัด t ทิ้ง แล้วก็ตัด t ทิ้ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่แบงค์เหลืออยู่ เลยเหลืออะไรอยู่ครับ เหลือ t กำลังสองบวก a กำลังสองบวก d กำลังสองบวก 2bc บวก 1 เท่ากับ 0 โอเคไหมครับอ่ะแล้วทีนี้จะทำยังไงดี จะทำยังไงต่อดี ข้อนี้เป็นข้อสอบข้อหนึ่งที่ค่อนข้างยากทีเดียว พี่แบงค์เปิดวงเล็บก่อน ดูนะครับ มันมีทริคลูกเล่นอยู่ที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยสิ่งที่เราคิดมาก็คือ AD ลบ BC AD ลบ BC คือตัว t ถูกปะพี่แบงค์บอกว่าตัวนี้มี a กำลังสองมี d กำลังสองแล้วก็มี bc งั้นพี่แบงค์เปลี่ยน bc ได้ไหมให้มันเหลือแต่ ad กับ t เปลี่ยนยังไง จากข้อมูลตัวนี้เราบอกว่า ad ย้าย t กลับมา ก็กลายเป็นลบ t แล้วย้าย bc ไปก็เลยกลายเป็นบวก bc เอาตัวนี้ลงมาแทนค่าที่ bc ตัวนี้ครับ มันก็เลยกลายเป็นผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ มันกลายเป็น t กำลังสองบวก a กำลังสองบวก d กำลังสองบวก2คูณกับ ad ลบ t บวก1เท่ากับ0เปิดวงเล็บออกมา มันคือ t กำลังสองบวก a กำลังสองบวก d กำลังสองบวก 2ad ลบ 2t บวก1เท่ากับ0 ถ้าพี่แบงค์เรียบเรียงเอาใหม่เอาตัวนี้มาอยู่ด้วยกันจะสังเกตว่ามันคือ a กำลังสองบวก 2ad บวก d กำลังสองคุ้นๆกับอะไรอ่ะ เฉพาะตัวนี้ก่อนนะ มันคุ้นๆกับกำลังสองสมบูรณ์ป่ะครับมันคือ a บวก d ทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วตัว t อ่ะพี่แบงค์ก็กลายเป็น t กำลังสองลบ 2t บวก 1มันคุ้นๆกับอะไรอ่ะ มันก็คือกำลังสองสมบูรณ์ของ t ลบ1ป่ะครับ จริงไหม การที่ทั้งคู่ ตัวกำลังสองบวกตัวกำลังสองแล้วเท่ากับ0ปกติค่านี้มันเริ่มต้นที่0ค่านี้ก็เริ่มต้นที่0ถูกไหมครับอะไรก็ตามที่ยกกำลังสองมันจะเริ่มต้นที่0เสมอ ไม่มีสิทธิ์เป็นค่าเป็นลบ ดังนั้นการที่มันจะบวกกันแล้วยังได้0อยู่มันต้องเกิดจากการที่ a บวก d เท่ากับ0และ t ลบ1ต้องเท่ากับ0เท่านั้น ถ้าตัวใดตัวหนึ่งมีค่าปั๊บพอโดนยกกำลังสองมันก็จะกลายเป็นตัวเลขไปบวกกับอีกตัวหนึ่ง ไม่มีทางที่จะน้อยลงกว่าเดิม ถูกไหมครับ พี่แบงก์ก็เลยบอกได้ว่า a เท่ากับลบ d นะแล้ว t มีค่าเท่ากับ1นะ ตัวนี้คือสิ่งที่เราทำมาทั้งหมด โอเคไหมครับ รู้แค่ข้อมูลของ a กับ d แล้วก็ t เท่ากับ1นะโอเคพี่แบงค์เอาข้อมูลมาเก็บ a เท่ากับลบ d t เท่ากับ1ทีนี้มาโฟกัสที่คำถามละ จริงๆคำถามเนี่ยมันคือแค่เปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางของตรงนี้ใช่ไหม โอเคพี่แบงค์คิดเลขใหม่ให้ดูใหม่หมดเลย นะครับพี่แบงค์ลบ ตั้งแต่ตรงนี้เลยละกันโอเคนะ ปั๊บ ลบข้างล่างนี้ด้วยเดี๋ยวต้องมากระจายแบบนี้เหมือนเดิมแหละ ลองกันดู โอเคอ่ะมา เริ่มต้นจาก det ของ A ก็คือ A B C D ลบอยู่กับ เมื่อกี้ t กำลังสองคูณ1ส่วน t ของ d ลบ b ลบ c a ถ้าใครจำไม่ได้ ลองเปิดขึ้นไปดูนะครับ โอเค t ตัด t กำลังสองทิ้ง ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น det ของ a b c d ลบกับเอา t กระจายเข้าไปก็กลายเป็น dt ลบ bt ลบ ct at ตัวนี้เป็นเมทริกซ์นะ แล้วหลังจากนั้น จับลบกัน ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น a ลบ dt b บวก bt c บวก ct d ลบ at แล้วก็หาเดต ก็คูณลงเป็น บวกคูณขึ้นเอามาลบ ก็เปิดออกมากลายเป็น a ลบ a ลบ dt คูณอยู่กับ d ลบ at ลบอยู่กับ c บวก ct คูณอยู่กับ b บวก bt กระจายเข้าไปก็กลายเป็น ad ลบ a กำลัง 2t ลบ d กำลัง 2t บวก ad t กำลัง 2โอเคนะครับ แล้วก็ลบอยู่กับ c cb บวก cbt แล้วก็ บวกกับ cbt แล้วก็บวกกับ cbt กำลังสอง โอเคนะครับ หลังจากนั้นพี่แบงก์ก็เปิดวงเล็บ ad ลบ a กำลัง 2t ลบ d กำลัง 2t บวก ad t กำลังสองลบ cb ลบ cbt ลบ cbt ลบ cb t กำลังสอง โอเคแต่เมื่อกี้เรารู้ว่า t คือ 1 ถูกไหม งั้นพี่แบงค์แทนค่าตัวนี้ก็คือ 1 t ทุกๆตัวจะเป็น 1 หมดเลยปะ ใช่ไหมครับ t ทุกๆตัวจะเป็น 1 หมดเลย โอเคนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้พี่แบงค์ก็เลยกลายเป็น ad ลบ a กำลังสองลบ d กำลังสอง บวก ad ลบ cb ลบ cb ลบ cb แล้วก็ลบ cb โอเคนะครับ ad บวก ad กลายเป็น 2ad นะ ลบ d กำลังสองลบ a กำลังสองลบ d กำลังสอง แล้วตัวนี้กลายเป็นลบ 4bc นะ โอเคจะทำยังไงต่อดีล่ะ จะทำยังไงต่อดี ดูต่อนะครับพี่แบงค์บอกว่า ตัวนี้เหมือนเป็นกำลังสองสมบูรณ์ไหมน่ะ ลองคิดดูนะจริงๆเราไม่คิดเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็ได้ พี่แบงค์บอกว่า a มันเท่ากับลบ d dog อยู่ใช่ไหม งั้นเอาลบ d dog ลงมาช่วยแทนค่าลงไป ก็เลยกลายเป็น2ของลบ d dog แล้วตัวนี้ก็คือมี d dog ลบกับลบ d dog กำลังสอง แล้วก็ลบ d dog กำลังสอง ลบกับ 4bc โอเคไหมครับ ตัวนี้กลายเป็นเท่าไหร่ละกลายเป็นลบ 2 d dog กำลัง2ลบ d dog กำลัง2ก็กลายเป็นอย่างนี้โอเคปะ แล้วก็ลบ 4 bc ตัวนี้รวมกันออกมาก็คือลบ 4 d dog กำลัง2ลบกับ 4 bc ถูกไหมครับ ประเด็นคือพอมันถึงติดตรงเนี้ยแล้วมันจะทำยังไงต่อ โอเค จากข้อมูลที่เรารู้เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรารู้ว่า AD ลบ BC มีค่าเท่ากับ T ใช่ไหมครับ แต่เรารู้ว่า A คือลบ D dog แล้วเราก็รู้ว่า C คือt คือ 1 ถูกไหมครับ แปลว่าลบ d dog กำลัง2ลบ bc มีค่าเท่ากับ 1 นั่นหมายความว่าถ้าพี่แบงค์ดึง 4 ออก มันจะเหมือนไหม เหมือนกันเป๊ะเลย งั้นมันก็เอา 1 เข้ามาแทนค่า มันก็เลยกลายเป็น 4 ดังนั้นคำตอบข้อนี้ตอบ 4 ครับ ข้อนี้เป็นข้อสอบที่ค่อนข้างยากมาก นะครับ แล้วก็ใช้เวลาคิดเยอะด้วย จริงๆแล้วถ้าอยู่ในห้องสอบก็ มันไม่รู้หรอกว่าข้อไหนทำได้ทำไม่ได้ ก็ต้องลองดูก่อน แล้วถ้าเห็นว่ามันยาวจริงๆ ก็ข้ามไปก่อนก็ได้ โอเคนะครับ